คุ้นๆเคยได้ยินครับ
ไม่รู้จักค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าทำอะไรอะค่ะ
ไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ
เคยอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ครับ
ใช่แล้วครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าทุกคนมีคำถามในใจว่า คณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ หรือว่าคณะกรรมการชาตินั้น จัดตั้งขึ้นเมื่อไหร่ เพื่ออะไร มีหน้าที่อะไร และใครเป็นผู้รับผิดชอบครับ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รู้จักกับคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ทุกคำถามทุกเรื่องราวที่คุณสงสัย ผมมีคำตอบให้คุณแน่นอนในช่วงหน้าครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นบอกไว้นะครับว่าในช่วงนี้ทุกคำตอบที่คุณสงสัยนะครับจะได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องและก็ชัดเจนครับเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของกระทรวงยุติธรรมนะครับจะมาไขความกระจ่างเกี่ยวกับที่มาและก็หน้าที่ของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ตามผมไปพบกับท่านเลยครับ และในช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับดร.กิติพงศ์กิตยารักษ์ท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีครับ
ท่านปลัดครับคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติเนี่ยนะครับก่อตั้งเมื่อไหร่แล้วก็มีหน้าที่ยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ก่อตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ซึ่งออกมาเมื่อปี 2549 นะครับ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2549 นะครับ ก็มีหน้าที่หลักๆในการที่จะกำหนดทิศทางและเป้าหมายร่วมกันของกระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็พยายามประสานงานให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมซึ่งมีอยู่หลากหลายเนี่ยให้ทำหน้าที่ไปในทิศทางเดียวกัน
ท่านครับสาเหตุที่เราต้องมีการออกพระราชบัญญัติขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับท่านครับ
การทำงานในกระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยทุกคนมองว่าการบูรณาการกันเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องทำให้งานนี้เป็นงานสำคัญที่เป็นหลักเลย มีองค์กรที่เป็นเจ้าภาพรับผิดชอบชัดเจน มีคณะกรรมการซึ่งมีผู้ใหญ่ระดับสูงที่มาจากหลากหลายเนี่ยเข้ามาร่วมกันเพื่อผลักดันไปสู่เป้าหมายร่วมกัน ซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะครับ แล้วก็มีสำนักงานกิจการยุติธรรมเป็นฝ่ายเลขาเป็นเจ้าภาพที่จะทำหน้าที่ในการที่จะบูรณาการและก็ประสานงานหน่วยงานต่างๆในกระบวนการยุติธรรมครับ
ในส่วนของคณะกรรมการชุดนี้นะครับผมขอเรียนถามว่าแต่ละท่านเนี่ยมาจากหน่วยงานไหนบ้างครับแล้วก็แต่ละท่านแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่ยังไงบ้างครับ
คณะกรรมการในชุดนี้นั้นเนี่ยจะมาจากหน่วยงานหลากหลาย อย่างเช่น ผู้แทนจากทางท่านเลขาธิการศาลยุติธรรมนะครับ เลขาธิการศาลปกครองสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขเป็นต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยก็ จะทำงานร่วมกัน เพื่อมุ่งเป้าหมายผลสำเร็จของกระบวนการยุติธรรม นอกจากหน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ซึ่งก็กำหนดไว้เป็น3สาขานะครับ ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิในสาขากฎหมาย สาขากระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็สาขาอาชญาวิทยาครับ
แล้วภารกิจหลักของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยคืออะไรครับท่านครับ
คือว่าต้องการให้กระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยมุ่งไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งการจะทำเช่นนั้นได้เนี่ยนะครับ ก็จำเป็นต้องมีแผนแม่บท องค์กรนี้ก็มีหน้าที่ในการที่จะพัฒนาแผนในการที่จะทำให้สารสนเทศต่างๆเนี่ยไปในทางเดียวกันด้วยครับ
ในกรณีที่มีขอบเขตการทำงานเพิ่มเติมหรือว่าในหลาย ๆ ส่วนเนี่ยนะครับ เรามีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพิ่มขึ้นไหมครับท่านครับ
เนื่องจากกรอบงานของหน่วยงานของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับแล้วก็การทำงานเนี่ยจำเป็นต้องทำงานในลักษณะบูรณาการที่หลายฝ่ายมาช่วยกันร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คณะอนุกรรมการก็จะตั้งขึ้นตามภารกิจนะครับที่สำคัญอย่างเช่นก็จะมีคณะอนุกรรมการที่ทำหน้าที่ในการประสานงานนะครับ
ครับ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆของหน่วยงานต่างๆก็อาจจะมาคุยกันในชุดนี้
คาดหวังว่าจะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์เพิ่มเติมยังไงบ้างครับท่านครับ
เป้าหมายสำคัญก็คือต้องสามารถรักษาความสงบเรียบร้อยและสร้างความสันติสุขในสังคมให้ได้นะครับ ในที่สุดภาพรวมก็คือว่าอาชญากรรมนั้นอยู่ในสภาพที่รับได้นะครับ ไม่มากเกินไป คนที่พลั้งพลาดไปก็กลับมาเป็นพลเมืองดีของสังคม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือเป้าหมายร่วมกันของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่ท่านปลัดได้เล่าให้เราฟังนะครับ คงจะเห็นนะครับว่าถ้าหน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยทำงานประสานไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ ประเทศชาติของเราก็จะสงบสุข วันนี้ต้องขอบคุณดรกิติพงศ์กิติยารักษ์นะครับท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการชาติขึ้นมานะครับ หลายคนสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงด้านใดบ้างนะครับ เราจะมาคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิในแวดวงยุติธรรมและก็การศึกษากันนะครับ รองศาสตราจารย์ธงทองจันทรังสุครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีคณะกรรมการชาติเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
อย่างที่เราได้เห็นภาพรวมแล้วนะครับ ว่ากรรมการชาติเนี่ยจะเป็นเวทีหรือห้องประชุมที่ทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้มาทำงานร่วมกันในคราวเดียว แทนที่จะต่างคนต่างทำแบ่งส่วนกันทำหรือว่าไปถามทางนู้นทีถามทางนี้ทีซึ่งอาจจะมีความคิดเห็นที่หลากหลายมากเลยนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเวลานี้เรากำลังทำกฎกระทรวงกันอยู่นะครับมีกฎหมายใหม่ออกมาว่าการควบคุมผู้ต้องขังหรือนักโทษเนี่ย โลกสมัยนี้ก้าวไปไกลมากครับผมมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มีวิธีการควบคุมอีกหลายๆอย่างให้มีความพอเหมาะพอสมกับความผิดลักษณะของผู้กระทำความผิดแต่ละคนแต่ละประเภทไปนะครับ เราก็ต้องมาเขียนกฎหมายในลำดับรองมาในรายละเอียดต่างๆนะครับแทนที่เราจะให้กรมราชทัณฑ์คิดอยู่คนเดียว การที่มีกรรมการชาติมีอนุกรรมการขึ้นมาเราก็มีเวทีที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์มีคุณหมอมีนักวิชาการมีอาจารย์มหาวิทยาลัยกรมราชทัณฑ์กรมอะไรกรมรู้ที่เกี่ยวข้องล่ะ
รวมพลังกันหมดเลย
มาอยู่ที่เดียวกันขั้นตอนมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ได้ความคิดเห็นที่สมบูรณ์แบบทำให้การพัฒนากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ทันต่อความต้องการของสังคมไทยครับ
ครับเรียกว่าเป็นการระดมความคิดนะครับเพื่อให้ตามทันกระแสโลกที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ธงทองจันทรังสุมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเรานะครับท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเป็นประธานอนุกรรมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและประชาสัมพันธ์ครับพลตำรวจเอกชาญชิตเพียรเลิศครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยถือว่าสำคัญในทุกเรื่องเลยนะครับหลังจากมีคณะกรรมการชาติขึ้นมาเนี่ยนะครับประชาชนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
การประชาสัมพันธ์ถือเป็นการลงทุนที่สำคัญนะฮะนอกจากจะต้องทำในเชิงรุกและต้องบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อให้ออกไปเป็นในทิศทางแนวเดียวกันนะครับเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในมิติการทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องใช้รูปแบบนี้เพื่อเป็น two way communication ไม่ใช่ one way ว่าภาครัฐศาสตร์เข้าไปอย่างเดียวประชาชนจะรับได้ไม่ได้คือการมีส่วนร่วมเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหัวใจสำคัญในการประชาสัมพันธ์
หลังจากที่ประชาชนได้ทราบบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับโดยมีคณะกรรมการชาติคอยทำหน้าที่คอยผลักดันและสนับสนุนนะครับผมเชื่อว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพลตำรวจเอกชาญชิตเพียรเลิศมากเลยนะครับขอบคุณท่านมากครับ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมได้พยายามนำเสนอและผลักดันให้ทุกหน่วยงานทุกองค์กรได้ตระหนักและทำความเข้าใจถึงความสำคัญในการร่วมมือกันของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมหน่วยงานอื่นๆตลอดจนภาคประชาสังคมที่มีอยู่มากมายที่มีภารกิจและความรับผิดชอบเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมแต่ว่ากระจัดกระจายอยู่ในความรับผิดชอบของต่างกระทรวงต่างกรมโดยยังขาดหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกลางในการประสานงานสนับสนุนวางแผนตลอดจนกำหนดทิศทางในการดำเนินงานให้มุ่งสู่จุดหมายเดียวกันครับแต่ในวันนี้เรามีคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานกับทุกหน่วยงานเพื่อประโยชน์ในการวางแผนและดำเนินการด้านกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเราให้เป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกันครับ
ก็ดีนะครับ มีหน่วยงานแบบนี้ประชาชนจะได้มีที่พึ่งครับ
จะได้เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ประเทศไทยเราจะได้มีความยุติธรรมมากขึ้นครับ
งานของราชการจะได้แบบรวดเร็วขึ้นครับ
ช่วงนี้หลายท่านคงอยากทราบแล้วนะครับว่าความคาดหวังของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาตินั้นเป็นอย่างไรบ้างผู้ให้คำตอบได้ดีที่สุดนะครับก็คือผู้ที่มีส่วนสนับสนุนการทำงานของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติครับท่านชาตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติเนี่ยนะครับ ผมอยากเรียนถามถึงความคาดหวังของคณะกรรมการชาติว่ามีความคาดหวังอะไร
หน่วยงานต่างๆในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยครับจะได้มาร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการนะครับในลักษณะเชิงบูรณาการนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับในการที่จะได้รับบริการสาธารณะด้านอำนวยความยุติธรรมเนี่ยให้มีเอกภาพนะครับ
ขอบคุณท่านชาตรีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่าในอนาคตกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเราจะมีการประสานและก็เชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้นนะครับ และมีผลทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพสังคม รวมไปถึงภาคประชาชนก็จะมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และก็ทิศทางในการบริหารงานยุติธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมหวังว่าคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ หรือว่าคณะกรรมการชาติ จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเราให้ดียิ่งขึ้น และมีการพัฒนานโยบายในการทำงานให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ